เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยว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 โอ้ป้อมป้อม <laughs> Oh my god โอเคครับทุกคนอยู่กับผม Victory Cat กันอีกแล้วเช่นเคยกันนั่นเองและตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ภายในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้เราอยู่ภายในหมู่บ้านโง่ๆหมู่บ้านหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเรามาทำการโดของภายในหมู่บ้านนี้กันก่อนเลยดีกว่านะฮะสำหรับคอนเทนต์ของเราภายในวันนี้นะครับเราจะทำการ craft ของ Warden อู้ ให้ตายเถอะคุณผู้ชมโอ้โห เข้ามานี่เราก็เจอเลยนะฮะรู้สึกว่าเราจะเจอเศษ iron 2นะฮะทุกคนแล้วก็จะมี netherite ingot อีก2นะฮะแล้วก็จะมี warden skin นะฮะอีก14 ชิ้นกันเลยนั่นเองนะฮะหรือว่า 1 กล่องด้วยกันนะฮะถือว่าเป็นอะไรที่โคตร epic มากๆเลยนะฮะเรานี่มันโคตรแจ็คพอตมากๆเลยอ่ะคุณผู้ชมสำหรับคอนเทนต์ของเราภายในวันนี้นะครับซึ่งคอนเทนต์ของเราภายในวันนี้นะครับทุกคนมันอยู่ภายใน Minecraft Windows 10 กันนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถที่จะทำการดาวน์โหลดภายใน Minecraft Windows 10 ได้แล้วนั่นเองนะครับมีด้านไหนบ้างทุกคนตรงนี้ต้องมีชุดคุณผู้ชมผมจำได้อยู่ว่าทุกคนตรงนี้ต้องมีชุดฮะรู้สึกว่าชุดจะไม่มีนะฮะมีแต่ NPC โง่ๆคุณผู้ชมโอเคถ้างั้นเรามาลองดูด้านนี้นะฮะด้านนี้ก็เหมือนกับว่าจะไม่มีนะฮะแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน <laughs> หมู่บ้านหลังนี้นี่มันมีน้ำในตัวด้วยนะฮะโอ้โหโคตรเฟี้ยวฟ้าวนะครับในนี้มีอะไรไหมในนี้ก็ไม่มีนะฮะนี่ผมจะทำการเก็บดอกนี้มาทำไมผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะแล้วก็ด้านนู้นล่ะทุกคนรู้สึกว่าบ้านหลังนี้น่าจะเป็นบ้านของผู้ใหญ่บ้านนะฮะทุกคนเพราะว่าบ้านนี้เนี่ยอยู่สูงสูงกันเลยนั่นเองนะฮะทำการ spawn point ไปก่อนละกันโอเคดูเหมือนกับว่าเราได้ทำการหาโอ้มีด้านล่างด้วยฮะทุกคน มีบ้านลึกลับโอ้โหสุดยอดไปเลยนะฮะด้วยความที่ว่าตอนนี้เนี่ยทั้ง Minecraft Java นะฮะแล้วก็ภายใน Minecraft Windows 10 เนี่ยมันก็มีการอัปเกรดมาถึงเวอร์ชันล่าสุดแล้วถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นนะครับเวอร์ชันล่าสุดของพวกเขาเนี่ยก็จะมีความ high-end มากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองโอเคถ้างั้นนะฮะเดี๋ยวเราจะทำการ craft โต๊ะ craft ก่อนละกันนะฮะทุกคนโอเค วางไว้ตรงนี้ละกันนะฮะทุกคนในส่วนของวิธีการ craft นะฮะสำหรับเจ้าตัวชุด Warden นะฮะผมต้องขอทำการบอกก่อนนะฮะว่าหลายคนอาจจะไม่รู้จักเจ้าตัว Warden ก็ได้นะครับตัว Warden เนี่ยมันเป็นตัวม็อบตัวใหม่นะฮะที่ถูกเพิ่มเข้ามาภายในเกม Minecraft กันนั่นเองผมคิดว่ามันก็เป็นอะไรที่ดีนะฮะทุกคนแต่เพียงแค่ว่าเราอาจจะไม่ค่อยเจอ Warden สักเท่าไหร่นะฮะนี่ได้ชุดนะฮะ เอาหมวกละกันทุกคนอู้หมวกไม่ได้ด้วยทุกคนรู้สึกว่าเราไม่สามารถทำการ craft หมวกได้นะฮะและสิ่งที่เรา craft ได้คืออะไรรองเท้าได้ไหม รองเท้าได้ทุกคนแล้วเกิดกางเกงล่ะอู้กางเกงก็ได้นะฮะ แล้วถ้าเกิดหมวกล่ะทุกคน <laughs> ทำไมหมวกเราไม่สามารถทำการ craft ได้นะฮะโอ้ หมวกนี่คือเราต้องมีเศษ Warden ก่อนนะฮะทุกคนแล้วไอ้เศษ Warden นี่มันมาจากไหนผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะอันเดียวหรือเปล่าโอ้ไม่น่าจะใช่นะฮะแต่เป็นว่าตอนนี้นะฮะทุกคนเราก็มีชุดเกือบ full system แล้วนั่นเองนะฮะนี่ โคตรเท่นะฮะซึ่งหลอดของเจ้าตัว Warden นี้นะฮะก็เทียบเท่าเหมือนกับเจ้าตัว Nether นะฮะแล้วก็เจ้าตัว Diamond เลยนั่นเองนะครับแต่ว่าเราสามารถมันการ craft ดาบได้นี่นะทุกคนเราจะต้องมี stick ก่อนนะฮะโอเคถ้างั้นทำการ craft stick ฮะทุกคนโบ๊ะนะฮะเดี๋ยวกันนะต้อง craft แบบนี้นะฮะแล้วก็นี้ <laughs> ไม่ใช่ด้วยนะเนี่ยทุกคนถ้าเกิดดูดาบโอ้ ถ้าเกิดดาบนี่เราต้องใช้ตัว Warden เศษอันนี้ด้วยนะฮะแล้วเศษ Warden มาจากไหนอู้เศษ Warden นะฮะมันต้องใช้ God ด้วยนะฮะโอเคฮะทุกคนดูเหมือนกับว่ารอบนี้เราอาจจะมีภารกิจอันใหญ่หลวงที่เราต้องไปหาเจ้าตัวเศษตัวนี้นะฮะแล้วก็หา Nether เลยก็เป็นไปได้นะฮะตอนนี้มันมี Nether แค่2เองนะฮะทุกคนซึ่งนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ปูมากๆเลยนะฮะเราลองเดินวนหาดูกันนะคุณผู้ชมเผื่อในภายในหมู่บ้านแห่งนี้นะฮะอาจจะมีของ airdrop อยู่ก็เป็นไปได้นั่นเอง และตอนนี้นะครับทุกคนเราก็ได้เศษเจ้าตัว Warden มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยฮะทุกคนเพราะว่าเจ้าตัวเศษนี้นะฮะมันอยู่ท้ายหมู่บ้านตรงนู้นเลยนั่นเองนะฮะซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ไกลมากๆเลยนะครับมาดิทุกคนเราเหลืออะไรเราเหลือหมวกใช่ไหมเหมือนกับว่าหมวกเราต้อง craft แบบนี้นะฮะแล้วก็ต้องใช้เศษด้วย แล้วก็ดาบนะฮะทุกคนดาบจะใช้ในส่วนเจ้าตัว Nether นะฮะแล้วก็มีเศษตรงนี้ด้วย ได้มาเรียบร้อยแล้วนะฮะเพียงแค่นี้นะฮะทุกคนชุดเราเนี่ยก็ถือว่า full เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองโอ้โห โคตรดีนะในส่วนของดาบนะฮะทุกคนมี attack damage อยู่ที่ 31 attack damage เลยนะฮะซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่เยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมผมย่อมถึงเวลาแล้วนะฮะที่เราจะออกไปผจญภัยกันนั่นเองนะครับเอาอะไรไปดีทุกคนผมคิดว่าเอา pickaxe ไปดีกว่านะฮะถึงมันจะเป็น pickaxe ทองก็ตามนะฮะแต่ว่าช่างมันนะฮะทุกคนแล้วก็เราจะเอาในส่วนของขวานไปด้วยนะฮะทำการแปรรูปสักหน่อยนะครับนี่เอาขวานไปนะครับแล้วก็เอาเรือไปสักลำนึงแล้วกันนะทุกคนดีไหมถ้าเกิดเราทำการเอาเรือไปนะฮะว่าแต่ว่าทำไมผมไม่สามารถทำการ craft เรือได้นะทุกคน <laughs> จริงๆแล้วเรือนี่มันก็ craft แบบนี้ไม่ใช่นะหรือว่าผมทำอะไรผิดพลาดอ๋อ จะต้องใช้พลั่วด้วยเหรอคุณผู้ชมโอ้โห I am sorry มากๆเลยนะฮะด้วยความที่ว่าเราไม่ได้เล่นเกม Minecraft มาอย่างยาวนานนะฮะโอเค แปรรูปเพิ่มไปอีก2ฮะทุกคนปึ๊บปึ๊บปึ๊บใช่ไหมโอเคแล้วก็พลั่วตรงนี้นะฮะอ๋อแล้วก็ตรงนี้ด้วย ได้มาเรียบร้อยนะฮะถามจริงทุกคนว่ามันต้องทำอะไรยุ่งยากขนาดนี้เลยนะคุณผู้ชมถ้าเกิดเป็นจาว่านะฮะมันจะไม่ทำอะไรยุ่งยากขนาดนี้เลยด้วยซ้ำนะครับโอเคตอนนี้นะฮะเราเก็บโต๊ะ craft มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะออกไปผจญภัยกันดูนะฮะทุกคนโดยที่ผมนะฮะจะไปด้านขวามือแล้วกันนะฮะถ้าเกิดมาด้านซ้ายผมคิดว่ามันดูไม่ค่อยมีอะไรนะฮะมีแต่ป่า <laughs> ผมชอบเขามันนะทุกคนผมคิดว่าเขาเนี่ยมันมีเสน่ห์มากๆเลยนะฮะสำหรับเจ้าตัวชุด Warden กันนั่นเองนะฮะไปฮะทุกคนเราลองพายเรือไปดูดีกว่านะฮะโอ้ไปฮะทุกคนเราลองพายเรือไปดูเรื่อยๆนะฮะเผื่อเราจะเจออะไรนะฮะที่น่าสนใจโอ้เดี๋ยวกันนะทุกคนคุณผู้ชมเห็นด้านบนนั้นไหมฮะผมว่าผมน่าจะเห็นในส่วนของหมู่บ้านว่ะทุกคนแต่ว่าหมู่บ้านนั้นไม่ใช่หมู่บ้านธรรมดานะฮะมันคือหมู่บ้าน Piglin กันนั่นเอง ถ้าเกิดเราเจอ Piglin นี่คือผมพร้อมบวกมากเลยผมบอกตรงๆเลยนะฮะเอ้ยออกได้ว่ะทุกคนออกได้โอเคใช่ป่ะทุกคนผมว่าผมเจอหมู่บ้าน Piglin นะฮะอยู่ด้านบนนู้นนะครับโอ้โห เราเจอประตู Nether นะฮะนี่ผมพูดตรงๆนะทุกคนคือถ้าเกิดเราจะไป Nether หรือจะไป The End นะฮะด้วยชุด Warden ในรูปแบบนี้นะฮะผมพร้อมบวกมากๆเลยนั่นเองนะครับโอเคเอาเรือจอดไว้ตรงนี้แล้วกันนะฮะทุกคนไปเดี๋ยวเราลองเข้ามาดูด้านในกันดีกว่านะฮะมี airdrop อะไรไหมเอ่ยไหนดูซิโอ้ย easy ทุกคนโอเคทำการเก็บมาเรามี obsidian เนี่ยอยู่ประมาณทั้งหมด6ก้อนเลยนะฮะทุกคนซึ่งถือว่าเป็นที่เยอะเยอะนะฮะโอ้โหตรงนี้ก็มีทองนะฮะเรามีบล็อกอะไรไหมทุกคนมีแต่บล็อกไม้นะฮะ บล็อกไม้ผมคิดว่าน่าจะไม่ดีนะทุกคนถ้างั้นนะฮะเราทำการเก็บสักหน่อยหนึ่งละกันนะฮะนี่ตรงนี้ตรงนี้ด้วยโอ้ยขุดไวนะเนี่ยทุกคนโอ้โห บอกแล้วนะฮะพวกนี้มันเป็นของ rare สุดๆไปเลยนะครับถ้างั้นนะฮะทุกคนเราจะเอาอันนี้มาอุดละกันถูกต้องไหมถ้างั้นเราอุดตรงนั้นนะฮะโอเคเราห้ามโดนนะฮะทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเกิด damage นะครับโอเคแล้วก็ทำการขุดตรงนี้ออกมานะฮะโอ้โห easy นะฮะแต่ว่าขุดแล้วไม่ได้อะไร <laughs> Oh my god ถามจริงคุณผู้ชมว่า pickaxe ทองนี่สามารถทำอะไรได้บ้างนะฮะนอกจากว่าต่อเติมมันสวยๆอะไรประมาณนี้นะฮะทำอะไรไม่ได้เลยดิทุกคนขุดอันนี้ได้ไหมเนี่ยคุณผู้ชมผมว่าน่าจะขุดได้อยู่นะเอ้ยขุดได้อยู่ขุดได้อยู่ทุกคนคิดว่าการเลือกจะไป Nether ถือว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆเลยนะฮะเดี๋ยว <laughs> Oh my god โอ้โห พลาดได้ไงวะเนี่ยทุกคนอันนี้ผมน่าจะสามารถทำการขุดได้นะฮะถ้างั้นนะครับผมขอเวลาแป๊บเดียวเยี่ยมทุกคนเราขุดได้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะถึงมันจะแตกไปก็ตามแต่ว่าเราสามารถสร้างประตูได้แล้วนั่นเองนะฮะผมขอทำการสร้างประตูไว้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปดูด้านบนดีกว่าว่าด้านบนนั้นเนี่ยมันมี piglin กันจริงๆหรือเปล่านะฮะแต่เท่าที่ผมสังเกตเมื่อสักครู่เนี้ยทุกคนคือมันมี piglin จริงๆนะเว้ยนี่ผมไม่ได้โม้เลยนะผมว่าผมมั่นใจนะครับว่าผมเห็นนั่นเองนะฮะเราลองขึ้นมาดูดีกว่าทุกคนว่าด้านบนนี้นะฮะจะมี pillager กันหรือเปล่านะฮะโอ้มีจริงๆด้วยทุกคนโอ้โห แสดงว่านี่เรามองมาไกลมากๆเลยเนี่ยทุกคน <laughs> สุดยอดนะฮะไหนดูดิทุกคนผมคิดว่าตรงนี้นะฮะโอ้โหอยู่ด้านล่างนั้นใช่ไหมทุกคนไม่เป็นไรฮะเราขึ้นมาด้านบนกันดีกว่านะฮะโอ้โหมันอยู่ด้านบนนูนด้วยอ่ะทุกคนแต่ตอนนี้คือผมไม่กลัวเลยนะฮะทุกคนแล้วมันอยู่กับดอกไม้สีแดงอลามมากๆเลยนะฮะมาว่ะทุกคนมันมาว่ะมาเลยเพื่อนมาเลยอยากรู้เหมือนกันว่าดาบ Warden เราเนี่ยมันจะแรงขนาดไหนนะฮะมาเลยเพื่อนมาเลยเอ้ยเดี๋ยวนี่แน่ <laughs> Oh my god สุดยอดนะฮะนี่มันคือ item แห่งปีทุกคน item แห่งปีนี่แน่นี่แน่โอ้เจอนี่แน่นี่แน่มาเลยเพื่อนเราไม่เคยกลัว <laughs> สุดยอดอ่ะทุกคนนี่เราขึ้นมารู้ทั้งบนเลยดีกว่านะฮะอุ้ยเราเกิด damage ทุกคนเราเกิดยะนี่แน่นี่แน่งงง <laughs> ผมบอกเลยว่ามันงงอ่ะทุกคนเดี๋ยวกันนะรู้สึกว่าผมจะเอาขวานไปซ่อนตรงไหนแล้วก็ไม่รู้นะฮะโอเคถ้างั้นนะครับเดี๋ยวเราจะทำการตัดต้นไม้สักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะฮะเพื่อที่เราจะได้ทำการแปรรูปนะครับแล้วก็ทำการอุดทางมันกันนั่นเองนะฮะนี่มีของเก่าอยู่นะฮะแต่ว่าช่างมันไปฮะทุกคนแล้วก็ทำการอุดไปนะฮะอุดอันนี้ด้วยทุกคนโอเค ภายในกล่องนี้นะฮะมีอาหารให้เรานะฮะมีไม้ให้เราอู้ so good นะทุกคนถือว่าอะไรที่ดีนะฮะเราอยากได้ในส่วนยตัว crossbow ด้วยอ่ะทุกคนถ้าเกิดเราได้ crossbow ก็น่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะฮะหายหมดเลยอ่ะทุกคน <laughs> ผมแม่งโคตรเก่งเลยอะทุกคนโอ้โห หายวับไปกับตาเลยนะฮะด้วยพลังดาบของเรานะฮะผมบอกเลยว่า damage มันรุนแรงอยู่แล้วนะฮะแล้วเราจะลงยังไงวะเนี่ยทุกคน เราโจมตีมันไปขนาดนั้นนะฮะแล้วอุดไปขนาดนั้นซะด้วยนะฮะเดี๋ยวเรากลับไปที่ประตู Nether ของเรากันดีกว่าฮะทุกคน
5 minutes later.
และตอนนี้นะครับทุกคนเราก็กลับมาที่ประตู Nether เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่าฮะคุณผู้ชมว่าด้านในนี้นะฮะเราจะเจอ monster อะไรนะฮะที่เลือดเยอะๆแล้วมาต่อกรกับเราได้นั่นเองนะฮะตอนที่ผมดูนะทุกคนผมคิดว่าก็น่าจะเป็นพวก piglin อะไรประมาณนี้ซะมากกว่านะฮะไหนดูดิทุกคนโอ้โหเจอ ghast ด้วยทุกคน <laughs> ผมอยากโจมตี ghast มากๆเลยนะฮะมาเลย ghast น้อย ghast น้อย <laughs> เฮ้ยทุกคนคิดว่าผมจะสามารถสู้ ghast ได้หรือเปล่าฮะคือถ้าเกิดผมสู้ได้ผมก็เป็นอะไรที่จ้าบมากๆเลยนะฮะเอาว่ะทุกคนผมคิดว่า ghast ไม่อยากโจมตีผมนะฮะสวัสดีเพื่อนสวัสดีเดี๋ยวโอ้ย shit oh my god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  เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวโอ้ป้อมป้อม <laughs> oh my god one shot one kill ทุกคนโอ้โห ตี ghast ทีเดียวอ่ะทุกคนลองคิดเอาแล้วกันนะฮะว่าดาบมันรุนแรงมากขนาดไหนนะฮะไอตัวปลาซิวพวกนี้นะฮะผมไม่เคยกลัวอยู่แล้วนะฮะนี่แน่นี่แน่คิดว่ากลัวไอ้น้องชายคิดว่ากลัวเหรอไอ้น้องชายเดี๋ยวก่อนนะนี่แน่นี่แน่ <laughs> ทุกคนดูสิฮะว่าดาบเรารุนแรงขนาดไหนนะฮะโอ้โหนี่แน่นี่แน่ไม่ต้องรอดีลงดีเลยทุกคนผมบอกเลยว่าพวกนี้มันปู๊บมากๆเลยนะฮะอู้สวัสดีน้องเราสามารถทำการขี่น้องได้ด้วยนะฮะทุกคนแต่ว่าเราไม่มีอุปกรณ์ในการขี่น้องเลยนั่นเองนะฮะเอาเป็นว่าเราเข้ามาปุ๊บนะแล้วเราสามารถต่อกรกับ ghast ได้ในรูปแบบนี้ผมคิดว่ามันก็เป็นที่ perfect มากๆแล้วนี่เนี่ยทุกคนเฮ้ยโจมตีเหรอโจมตีเหรอนี่แน่นี่แน่เอาบอกฮะอุ้ยเอาบอกลูกชาย โอ้โหเยอะจริงๆเลยคุณผู้ชมให้ตายเถอะนะฮะด้วยความที่ว่าเป็นเวอร์ชั่นใหม่เราก็ต้องเจออะไรในรูปแบบนี้นะฮะเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยนั่นเองนะฮะแต่ผมบอกตรงๆเลยทุกคนว่าถ้าเกิดเรามีอาหารที่ดีมากกว่านี้นะฮะยังไงนะฮะเราก็รอดนะฮะโบ้งไปหนึ่งที <laughs> ขอบใจมากเพื่อนโอ้โหมันมาอีกแล้วเว้ยทุกคนทำไมตัวนี้มันมีเยอะขนาดนี้นะฮะมันมีเยอะมากกว่าเจ้าตัว piglin ซะอีกนะฮะเอ้ยเจอ ghast อีกแล้วเจอ ghast อีกแล้ว เอ้ยอย่าปล่อยอย่าปล่อยอย่าปล่อยโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวบ้อง โคตรเกรียนนะผมบอกเลยว่าผมไม่กลัวนะฮะโอ้โหเรามีดาบขนาดนี้นะฮะผมคิดว่าเรากลับโบเราดีกว่าทุกคนว่าตอนนี้อาหารเราไม่มีแล้วนั่นเองนะและเนี่ยนะฮะทุกคนคือชุดนะฮะที่มาจากเจ้าตัว Warden กันนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็ชอบชุด Warden ในรูปแบบนี้นะฮะอย่าลืมไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งรองใจผมด้วยแพทย์ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับทุกคนสามารถกดติดตามช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับทุกคนสามารถติดตามอินสตาแกรมผมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็วันนี้นะฮะผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอกันใหม่กับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย